วันนี้ Motofiix จะพาทุกคนมาชมงานใหญ่ส่งท้ายปีกับมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง Motor Expo สองพันยี่สิบห้า บูธไหนจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเด็ดๆบ้าง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ วันนี้ Motofiix ก็พามาอยู่กับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี จะพามาส่องไฮไลท์เปิดตัวรถเด็ดๆภายในงาน
ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้หรือข่าวสารรถเปิดตัวใหม่ๆ สามารถเข้ามาติดตามข่าวสารได้ที่บนเว็บ Motofiix ได้เลยนะครับผม มีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้ทุกวันแน่นอน
เดี๋ยวมาเริ่มกันที่บูธแรกอย่างค่ายปีกนก Honda เปิดตัวมาด้วยคันแรกอย่าง Honda Gold Wing Tour รุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ออปชั่นแน่น ราคาแนะนำอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พ่วงมาด้วยอีก สาม รุ่นท็อปอย่าง New Honda เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ Africa Twin Adventure Sport และ ซี บี หนึ่งพันสามร้อย เอฟ Super Four Final Edition และรุ่นอื่นๆอีกมากมาย ถัดมากับ Yamaha สิ้นปีนี้ของแรงเพียบ เริ่มกันที่ New เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด สองพันยี่สิบหก ขี่ง่ายคล่องตัวราคาดี ตามมาด้วย Yamaha Tenere เจ็ดร้อย Gen สี่ โฉมใหม่ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปอย่าง วาย แซด เอฟ อาร์ เก้า สองพันยี่สิบห้า โดยมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ที่เปิดให้จองภายในงาน สี่สิบ ท่านแรก และจองเต็มภายใน เก้า นาที ต่อมากับ Lambretta ที่เปิดตัวรุ่นตำนานอย่าง J Series กับ เจ สองร้อย มาดีไซน์ใหม่แต่ยัง feel เก่า เครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า ซีซี ฟังก์ชันจัดเต็ม ราคาปกติ หนึ่งแสนเก้าพันแปดร้อย บาท ถ้าเกิดจองภายในงานลดเหลือเพียง เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น และยังมีรุ่น เอ็กซ์ สามร้อย จี พี สองพันยี่สิบหก ลายกราฟิกสุดเท่ โดนใจสายซิ่ง ที่มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท บูธต่อไปกับ Suzuki ที่เปิดตัวรถลุยสุดฮิตอย่าง Suzuki ดี อาร์ แซด โฟร์ เอส สองพันยี่สิบห้า ราคาปกติ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ในงานลดเหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แถมยังมีของแถมเป็น gift set และสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมกับ Suzuki สำหรับใครที่เป็นสายลุยเนี่ยต้องรีบจัดแล้วนะครับ ต่อมากับ Big Bike Premium อย่าง Triumph ปรับโฉมใหม่ครอบคลุมทั้ง สิบ รุ่น Modern Classic Roadster และ Adventure ตระกูล Bonneville ก็มาครบทั้ง ที หนึ่งร้อย ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทสำหรับสายสปอร์ต naked ต้องดูตัว Triumph Street Triple เจ็ดหกห้า อาร์ เอ็กซ์ ออปชั่นขั้นเทพ โช้คหน้าหลัง Öhlins ปั๊มล่าง Brembo Stylema มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และตัว Bonneville Speedmaster ทรงหล่อพรีเมียมสไตล์อังกฤษ เปิดราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท สุดท้ายกับสาย อี วี อย่าง Dego เปิดตัวรุ่น Lanzo รถไฟฟ้า Modern Classic มอเตอร์ สามพัน วัตต์ มีเรียกทั้งรุ่น Standard ราคา ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท และรุ่น Plus ราคา เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ถ้าเกิดใครชอบตัวแรงๆนะครับผมต้อง Dego เอส สี่สิบห้า ราคาพิเศษเฉพาะในงานนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น แม่บ้านหรือว่าสายขับขี่ในเมืองเนี่ยต้องลองแวะมาดูนะครับ และยังมีบูธอื่นๆ อย่าง Zontes หรือ Harley นะครับผม สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ตารางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับผม ที่ Impact Arena เมืองทองธานีสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารเปิดตัวรถใหม่ๆนะครับผม ฝากกดติดตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้รักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ